สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาคุยในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็น สิบ ประเด็นสงสัยที่คุณผู้ชมเนี่ยสอบถามกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เป็น สิบ ข้อสงสัยเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ มีอะไรกันบ้างยังเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมกำลังสงสัยอยู่ด้วยหรือเปล่า ลองมาดูนะครับ เรื่องแรกนะครับ กรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ไม่ได้รับเลือกตั้ง ก็คือสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับเลือกตั้ง จะต้องยื่นบัญชี ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งหรือเปล่า กฎหมายกำหนดไว้อย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ กฎหมายเขากำหนดให้ผู้สมัครเนี่ยนะครับ จะต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะได้รับสมัครเลือกตั้งหรือไม่ก็ตามนะครับ ในมาตรา หกสิบสอง นะครับเขากำหนดไว้ว่าภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง ผู้สมัครจะต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้ง พร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนตามความเป็นจริง ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสมัครแล้วถึงแม้จะได้รับเลือกตั้งหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็จะต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการหาเสียงในการเลือกตั้งนะครับ ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ได้รับเลือกตั้งหรือไม่ก็ตามจะต้องยื่นบัญชี รายจ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับ ต่อมาในประเด็นที่สอง กรณีที่เราไม่ได้ยื่นบัญชี รายจ่ายในการเลือกตั้ง ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งมีโทษอย่างไร นะครับ ตรงนี้เนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้บัญญัติเอาไว้ว่าผู้สมัครผู้ใดไม่ยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานไม่ถูกต้องครบถ้วนตามมาตรา หกสิบสอง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ห้า ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราโทษค่อนข้างหนักนะครับ มีทั้งโทษจำคุกนะครับ ไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด ห้า ปี คำว่าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็หมายความว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ และขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะ ไม่ได้ รับเลือกตั้งนะครับสมัครไปแล้วไม่ได้รับเลือกตั้งก็จะต้องยื่นเอกสารในเรื่องของ บัญชีรายรับและรายจ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ต่อมาประเด็นข้อสงสัย ข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของการยื่นค่าใช้จ่าย ในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเรายื่นค่าใช้จ่ายเป็นเท็จนะครับก็คือไม่ได้ยื่นตามความเป็นจริงเนี่ย จะมีโทษอย่างไรนะครับ ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวรรคสองก็ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าถ้าในการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายนะครับในการยื่นบัญชีเป็นเท็จเนี่ยผู้สมัครจะต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกสอนเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดสิบปีนะครับอัตราโทษจะมากกว่าในกรณีที่ไม่ได้ยื่นอีกนะครับถ้าเรายื่นเป็นเท็จนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าอัตราโทษจำคุกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยื่นนะครับจำคุกไม่เกินสองปีแต่ถ้ายื่นเป็นเท็จเนี่ยจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีเลยนะครับปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน และให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีนะครับนี่คือการยื่นที่ยื่นเป็นเท็จนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมานะครับ ประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับเราจะได้เตรียมความพร้อมและตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยก็เริ่มหาเสียงเลือกตั้งได้แล้วนะครับคุณผู้ชมจะต้องเก็บเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานใบเสร็จต่างๆเก็บไว้นะครับรวบรวมไว้เป็น นำไปยื่นเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งทีนี้มีรายการอะไรบ้างที่เขาให้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับ ในประเภทค่าใช้จ่ายของการเลือกตั้งเนี่ยกกต.เขาได้ออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายในการสมัครรับเลือกตั้ง ก็ได้แก่ค่าสมัครรับเลือกตั้งและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสมัครรับเลือกตั้งนั่นเองนะครับยกตัวอย่างอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นค่าธรรมเนียมในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับเช่นสมาชิกมีค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าธรรมเนียม ในการสมัครรับเลือกตั้งถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับท่านก็เก็บใบเสร็จใบสำคัญรับเงินต่างๆไว้นะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆยกตัวอย่างเช่นค่าถ่ายรูปนะครับค่ารูปถ่ายค่าถ่ายสำเนาเอกสารหลักฐานต่างๆตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ ที่ใช้ในการสมัครนะครับถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการสมัครรับเลือกตั้ง ในข้อที่สองนะครับก็ได้แก่ค่าจ้างแรงงานนะครับเช่นค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียงค่าจ้างในการปิดป้ายโฆษณาหาเสียงค่าจ้างแจกใบปลิวแผ่นพับรวมทั้งค่าจ้างแรงงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับและก็ไม่มีพฤติการที่ส่อไปในการกระทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นนะครับค่าจ้างแรงงาน อัตราค่าจ้างของผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก็เป็นไปตามค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดนะครับค่าจ้างในการ ติดป้ายโฆษณาต่างๆนะครับนี่เป็นเกี่ยวกับค่าจ้างแรงงานนะครับประเภทที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของค่าจ้างทำของนะครับก็ได้แก่ ค่าจ้างทำเสื้อแจ็คเก็ตหมวกเสื้อยืดหรืออื่นๆสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกหรือผู้บริหารและผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ในประเภทที่สี่เนี่ยเป็นค่าโฆษณาในสื่อต่างๆก็ได้แก่ค่าสื่อสิ่งพิมพ์ค่าผลิตสื่อเพื่อการออกอากาศรวมถึงค่าโฆษณาอื่นๆที่เป็นการกระทำเพื่อหาเสียงเลือกตั้ง ข้อห้าก็คือค่าจัดทำป้ายเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียงประเภทที่หกค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือค่าบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่เว็บไซต์โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชัน อีเมล เอส เอ็ม เอส สื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภทนะครับประเภทที่เจ็ดก็ได้แก่ค่าจัดซื้อหรือเช่าวัสดุและอุปกรณ์สำหรับใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ประเภทที่แปดค่าเช่าสถานที่และค่าตกแต่งสถานที่ก็ได้แก่ค่าเช่าสำนักงานเพื่อเป็นศูนย์รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งค่าเช่าสถานที่เพื่อปราศัยหาเสียง ประเภทที่เก้าค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับก็ได้แก่ค่าเช่าหรือค่าจ้างเหมารถยนต์เรือยนต์หรือยานพาหนะอื่นๆค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าเช่าที่พักเพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง ประเภทที่สิบค่าเช่าสาธารณูปโภค ก็ได้แก่ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าโทรศัพท์ค่าบริการทางไปรษณีย์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งประเภทที่สิบเอ็ดค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ช่วยหาเสียงก็ได้แก่ค่าอบรมค่าอาหารและเครื่องดื่มประเภทที่สิบสองค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับนี่คือประเภทของค่าใช้จ่าย ในการเลือกตั้งนั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมก็จะต้องเก็บรวบรวมเอกสารใบเสร็จใบสำคัญรับเงินต่างๆเนี่ยมายื่นกับกกต.หลังจากเลือกตั้งแล้วนะครับต่อมาข้อสงสัยในประเด็นที่ห้านะครับเขาเริ่มคิดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่เมื่อใดนะครับตรงนี้นะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกภายหลังที่มีการประกาศพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับนะครับถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของ การเลือกตั้งอบต.การคำนวณค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาหรือผู้บริหารเนี่ยให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งนะครับก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยกกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยไปจนถึงวันเลือกตั้งก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนี่คือรอบระยะเวลาที่เขาคิดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนั่นเองนะครับตั้งแต่หนึ่งตุลาไปจนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ประเด็นข้อสงสัยในข้อที่หกนะครับค่าใช้จ่าย ในการเลือกตั้งเนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สำหรับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องไปดูที่ไหนนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการ หาเสียงในการเลือกตั้งต่างๆนะครับเราสามารถไปดูได้ในแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการประกาศกำหนดค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งไว้แล้วนะครับซึ่งแต่ละจังหวัดก็ อาจจะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับในแต่ละจังหวัดที่เขากกต.จังหวัดเขาจะเป็นผู้กำหนดอาจจะไม่เท่ากันคุณผู้ชมจะต้องไปดูในประกาศในแต่ละจังหวัดนะครับว่าจังหวัดของเราเนี่ยกกต.กำหนดไว้เท่าไหร่ทั้งในส่วนของสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมานะครับถ้าเราเนี่ย เขาประกาศค่าใช้จ่ายออกมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น หรือสมาชิกไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเขาประกาศออกมาแล้วกรณีสมาชิกเนี่ยไม่เกิน หกหมื่น บาทในการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วถ้าเราใช้ไม่ถึงที่เขาประกาศไว้เนี่ยได้ไหมแล้วถ้าใช้เกินเนี่ยจะผิดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาประกาศเอาไว้ไม่เกิน หกหมื่น นะครับเขาใช้คำว่าไม่เกิน หกหมื่น เนี่ยยกตัวอย่างนะครับก็หมายความว่าคุณผู้ชมจะใช้ไม่ถึงก็ได้นะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น พอดีเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้เกินเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเขาประกาศกำหนดไว้ให้เรา ใช้จ่ายได้เท่าไหร่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมก็ใช้ได้ไม่เกินนั้นนะครับใช้น้อยกว่าได้นะครับ ต่อมาในข้อสงสัยในข้อที่แปดเอกสารหลักฐานเนี่ยใช้อะไรประกอบในการบันทึกบัญชีนะครับใช้หลักฐานอะไรในการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบรายการบันทึกบัญชีรายรับและรายจ่ายเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่ในข้อหนึ่งนะครับก็คือ ใบรับเงินหรือทรัพย์สินนะครับซึ่งจะเป็นแบบนะครับตามแบบสถผทหนึ่งทับสิบสามวงเล็บจอนะครับอันนี้เป็นหลักฐานที่จัดทำขึ้นกรณีที่มีบุคคลอื่นได้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนนะครับและทรัพย์สินที่บุคคลอื่นเนี่ยได้นำมาให้ใช้หรือยกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทนนะครับตรงนี้เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครโดยผู้สมัครรับเลือกตั้ง ยินยอมนะครับในกรณีที่นำทรัพย์สินมาให้ใช้ให้คำนวณตามอัตราค่าเช่าหรือค่าตอบแทนตามปกติในท้องที่นั้นๆนะครับโดยอย่างน้อยจะต้องมีรายการเกี่ยวกับวันเดือนปีชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ให้เงินหรือทรัพย์สินและผู้รับเงินหรือทรัพย์สินรายละเอียดเกี่ยวกับการรับเงินทรัพย์สินจำนวนเงินและลายมือชื่อของผู้ให้เงินหรือทรัพย์สินและผู้รับเงินหรือทรัพย์สินนะครับอันนี้เป็นอันแรกนะครับเอกสารหลักฐานอันแรกก็คือใบรับเงินหรือทรัพย์สินซึ่งเขาจะมีแบบนะครับมีแบบ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมสามารถประสานกับอบต.ขอแบบตรงนี้ได้นะครับเป็นแบบสถผทหนึ่งทับสิบสามวงเล็บจอหรือคุณผู้ชมจะไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้ ต่อมาเอกสารข้อที่สองเป็น ใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีนะครับซึ่งใบเสร็จรับเงินเนี่ยก็เป็นหลักฐานที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการจ่ายเงินของผู้สมัครนะครับ ใช้ประกอบในการบันทึกบัญชีรายจ่ายนั่นเองนะครับเวลาคุณผู้ชมไปซื้อสินค้าหรือไปใช้จ่ายเงินเนี่ยเขาออกใบเสร็จให้ใบกำกับภาษีต่างๆนะครับคุณผู้ชมก็เก็บรวบรวมไว้นะครับ ต่อมาในข้อที่สามเนี่ยก็คือใบสำคัญรับเงินตามแบบสถผทหนึ่งทับสิบสามวงเล็บฉอชิงอันนี้เป็นหลักฐานที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง จัดทำขึ้นเพื่อใช้บันทึกรายละเอียดการจ่ายเงินกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยได้จ่ายเงินเช่นกรณีที่จ่ายเงินเพื่อเป็นค่าจ้างแรงงานนะครับ ต่อมาในข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นเอกสารหลักฐานแห่งหนี้นะครับก็เป็นหลักฐานที่แสดงว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเนี่ยได้รับสินค้าหรือบริการแล้วแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายชำระจึงมีภาระผูกพันที่ผู้สมัครอาจจะต้องจ่ายซึ่งต้องใช้ประกอบการบันทึกรายการค้างจ่ายในบัญชีรายการค่าใช้จ่ายนะครับเช่นใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีหรือใบส่งของเป็นต้นนะครับ กรณีเอกสารหลักฐานประกอบการบันทึกบัญชีที่เป็นใบเสร็จรับเงินหรือใบสำคัญรับเงินหรือเอกสารหลักฐานแห่งหนี้เนี่ยอย่างน้อยนะครับจะต้องมีรายการเกี่ยวกับวันเดือนปีชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้รับเงินรายการรับเงินจำนวนเงินและลายมือชื่อของผู้รับเงินและผู้จ่ายเงินด้วยนะครับ ต่อมานะครับในรายการที่ห้าก็คือใบรับรองการจ่ายเงินนะครับ ใช้ตามแบบสถผทหนึ่งทับสิบสามวงเล็บชอช้างเขาจะมีแบบฟอร์มให้กับเรานะครับคุณผู้ชมประสานได้ที่อบต.นะครับหรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ก็ได้เป็นหลักฐานที่ผู้สมัครเนี่ย จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบันทึกการจ่ายเงินกรณีที่การจ่ายเงินครั้งใดเนี่ยไม่สามารถเรียกเก็บใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินจากผู้รับเงินได้นะครับโดยคิดเป็นค่าใช้จ่ายที่จำนวนเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นค่าโดยสารรถสาธารณะค่าถ่ายเอกสารตรงนี้นะครับให้ใช้ใบรับรองการจ่ายเงินเพื่อใช้ประกอบการบันทึกบัญชีนะครับโดยอย่างน้อยจะต้องมีรายการวันเดือนปีชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้จ่ายเงินรายการจ่ายเงินจำนวนเงินและลายมือชื่อของผู้จ่ายเงินนี่คือเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับที่เอามาใช้ในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมาในข้อที่เก้านะครับกรณีที่มีบุคคลอื่นเนี่ยนำรถเครื่องเสียงนะครับหรือ ให้ยืมเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะครับยกตัวอย่างนะครับตรงนี้เนี่ยเอามาให้เราใช้จะต้องคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องคิดนะครับถึงแม้จะเอามาให้ใช้ฟรีก็ตามนะครับเช่นเอารถยนต์มาให้เราใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งหรือใช้เอาเครื่องเสียงมาให้ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งตรงนี้เราเขาก็จะคิดตามอัตราค่าเช่านะครับ ที่เขามีการเช่ารถเช่าเครื่องเสียงในอัตราเท่าไหร่นะครับถึงแม้เราไม่ได้จ่ายเงินจริงเนี่ยแต่ก็ต้องคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการ เลือกตั้งเช่นกันนะครับ ต่อมาในข้อที่สิบนะครับกรณีที่ญาติเพื่อน นะครับมาช่วยหาเสียงเลือกตั้ง นะครับตรงนี้จะคิดเป็นค่าใช้จ่ายหรือไม่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นเพื่อนของเรานะครับมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งอันแรกเลยเนี่ยเราจะต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งและจะต้องคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับถึงแม้จะเขาอาจจะไม่ได้รับเงินมาช่วยเฉยๆเนี่ยเราก็ต้องแจ้งนะครับและคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยนะครับเขายกเว้นแค่สามีภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นที่เราไม่ต้องคิดเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องแจ้งกกต.ด้วยนะครับนี่คือในสิบประเด็นคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่คุณผู้ชมเนี่ยยังอยากทราบแล้วก็ยังสงสัยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ